สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้กสิพามาเก็บบักซิดาครับครับวันนี้กสิพาทุกคนครับมาเลือกบักซิดานะครับเนาะแต่กับเพิ่นก็ได้อายุเก็บแล้วครับ คือกระดาษห่อเพิ่นขาดครับเนาะ เก็บมาเบิ่งกัน จานนี้ก็จะเป็นซิดาสาลีทองครับเนาะพันธุ์สาลีทองไร้เมล็ดครับ ครับลักษณะของเพิ่นนะครับเนาะ อันนี้ก็สิบ่ทันแก่ปานใดครับเพราะว่ายังเขียวอยู่ ยังบ่ทันแก่ปานใดครับบ่ทันเต็มที่นะครับเนาะกินบ่ทันแซ่บปานใดนี่ ครับมาเบิ่งหน่วยนี้กันครับ หน่วยนี้นะอาจสิพอใส่แล้วครับ ครับลักษณะของมักซิดานะครับหรือว่าฝรั่งสาลีทองนะครับเนาะถ้าเพิ่นแก่เต็มที่ครับผิวเพิ่นสีเหลืองนวลๆครับเนาะ ผิวสีเหลืองนวลๆครับ ก็คือกรอบครับมีรสกรอบ มีหวานอมเปรี้ยวนะครับ เพราะสาลีทองนี่เพิ่นสิมีรสเปรี้ยวนำนะครับ มีหวานอมเปรี้ยวกรอบครับ เปรี้ยวหน่อยๆนะครับบ่เปรี้ยวหลายครับ กำลังกินครับตัวนี้ กำลังกินเลย ครับ สาลีทองของเราครับไร้เมล็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ก็น่าสิได้คือกันครับ ตัวนี้ยังบ่ทันได้ อันนี้ยังเขียวอยู่ ครับเพิ่นสิดกหลายครับสิดา ดกจนหลากดิน ลูกหลากดิน คือสิแก่บ่พร้อมกันครับเพิ่นแก่บ่พร้อมกัน อันนี้คือบ่ทันได้เต็มที่ยังบ่เต็มที่ปานใด เก็บไว้ก่อน ครับตัวนี้คือกระดาษห่อเพิ่นเปิดนะครับเนาะ กระดาษห่อเพิ่นเปิดมันก็เลยบ่งามครับผิวเพิ่นก็เลยบ่งาม ครับหน่วยใหญ่ดีครับ ตัวนี้ก็พอท่านเต็มที่พอท่านได้เต็มที่ เดี๋ยวก่อน สวนช่วงนี้อาจสิรกแน่นะครับเนาะเพราะว่าหน้าฝน สวนเป็นสิรกแน่ครับ นี่ก็ท่านแก่คือกัน ยังไม่แก่จัด ครับพี่น้องเอ้ย นอนอยู่ในขี้ดินก็มี นอนอยู่ในดินก็มี อันนี้พอท่านแก่ปานใด ยังเขียวอยู่ ยังไม่แก่เท่าไร ตัวเสียวเอ้า เอาคนนอนดินเดี๋ยวจะหนูสิมาแทะ อย่าหนูมาแทะมัน ครับ ถ้าห่อคู่แบบนี้โอกาสสิเน่ามีหลายครับ ว่าเพิ่นชิดกันบ่หม่องนี้นะครับเนาะมันน้ำเวลาน้ำเข้าไปนี่โอกาสเพิ่นสิเน่ามีหลายครับถ้าห่อคู่ ทางที่ดีคือแยกห่อหรือเอาหน่วยใดหน่วยหนึ่งออกนะครับ นี่ผมว่าเห็นมันเป็นงามทั้งสองผมก็เลยเก็บไว้ ครับตัวนี้ก็คือห่อบ่ทันครับ ห่อบ่ทันก็คือถิ่มนะครับ ถิ่ม คือนอนดิน กำลังนอนดิน สวยครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บบักสีดานะครับเนาะ เก็บบักสีดาครับ อันนี้ก็คือเน่าไปแล้วครับ เน่าไปแล้วโอ้เป็นที่น่าเสียดาย เก็บพอท่าน ถือเป็นที่น่าเสียดาย เน่าหมดพวงเลย เน่าหมดพวงเลยเลยบักใหญ่ เก็บสาไป อันนี้ก็บอกท่านเก็บอันใดก็จะเก็บละเอา มันอยู่ต่ำ นี่เก็บพอดีเลย กำลังแก่จัดเลย ครับพี่น้อง สาเหตุที่เพิ่นเน่าก็คือห่อใส่กันครับห่อติดกัน ก็คือใส่ถุงอันเดียวกันครับ คือผิวมันติดกันสัมผัสกันเวลานี่ก็จริงไปจริงมาผิวมันก็เป็นแผลนะครับเนาะ เป็นแผล เกิดให้เพิ่นเน่าครับจริงเพิ่นก็ว่าท่านแก่ไปไหนนะครับเนาะ จริงเพิ่นก็ว่าท่านแก่แต่เป็นแผลผิวมันเป็นแผลก็เลยเน่า ครับสีดาเพิ่นก็หลีอยู่ในป่า ดกหลายครับพี่น้อง ดกหลายจนว่า มุดลงในที่ดิน ครับ นี่ก็ห่อคู่ครับ แต่เพิ่นเป็นหน่วยหน่อยไง มันก็สวยงามดี ครับผมจะเปรียบเทียบกัน ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สีดาแก่พ่อเก็บนะครับเนาะ ถ้าหน่วยหน่วยนี้นะครับหน่วยนี้นี่นี่ หน่วยนี้บ่พ่อเก็บครับเพราะว่ายังเขียวครับผิวเพิ่นยังเขียวอยู่ครับผม ตัวนี้บ่ท่านพ่อเก็บครับ พอถึงถ้าหน่วยนี้นี่ครับกำลังกินเลยครับนี่ หน่วยหน่อยนี่ครับ หน่วยนี้ครับ หน่วยนี้ รสชาติได้เลยครับนี่ แซ่บครับหน่วยน้อยๆนี่แต่ว่าหน่วยนี้ยังเขียวครับคือรสชาติเพิ่นบ่ทันใดครับเพิ่นบ่ทันเต็มที่นะครับแก่บ่ทันเต็มที่ครับ ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องทุกคนครับมาเก็บบักซีดาครับเนาะมาเบิ่งบักซีดาครับพันธุ์สาลี่ทองนะครับเนาะไร้เมล็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับหน่วยแก่ครับก็คือหน่วยน้อยนี่ครับเนาะกินรสชาติดีครับแต่ว่าหน่วยนี้เพิ่นยังมีเขียวๆอยู่ครับก็คือรสชาติยังบ่ทันใดมันจะมีฝาดครับมีเปรี้ยวมีฝาดครับ ครับผมกับบ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ครับพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บบักซีดานะครับ มาเลาะสวนบักซีดาครับมื้อนี้ ครับก่อนจากกันไปครับผม ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับผม ร่ำรวยเงินทองครับสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ